สวัสดีเด้อทุคนเด้อจ้าอจ้ามีเจ้ากันจ้าอสอิม่ติคนสัักสักสัาสักสักอันนี้แนการของพระเจ้าพระเจ้าจะเตรียมันเ่พอกันตนไหนพอกันงแต่งาน่ีเนาะก็พอด้ๆแแหละแต่กับาเาจนเจอาเียง่แม่องพ่อโจ้เด็กจอกันที่เงียอ๋ออันนี้นาขาพ่น สัสานเจ้ากัอธิษฐาน้าเจ้าอยากได้เมื um> ่อ uh ขี์บอสโอ้ยย่างบ้านคอยย่งบ้านคอย่อต่อกันไปอลไรยังคอยกันเรื่องตองก้านนั้นเมื่ออยากได้เมื่อคี์บอสอดเมื่อี้บอสเองเมื่อลูกปู่อะรมื่อนตรีปูลินนตตีเก่งๆสัเจ้าเนี่ยสเจ้าเนี่ยากบ้านได้เจ้า ออยุบานัสนุได้นลยเปลี่ยนเปลี่ยนไม้แล้วเป็นบานหาดจะเรื่องค้ำเป็นค้ำเขาบอกว่าคอยกับเจ้าเป็นพี่น้องกันแบบไร่ๆคอยกันคอยกันแน่มุกประจอกแล้วประจอกก็บอกว่าเออสบายพี่เอ๊ะเลยเอาเอาบรรทัดจบเอาบรรบรรทัดจบบรรทัดจบเอาเราต่อเจ้าเจ้าอ๋อเราแบบได้กันสาจบแล้วในแปลงงานก็มาได้หนึ่งแลงงาล้วแน่แเออการจบอยู่นี่ไปอยู่พุนหรือมาอยู่พี่ เออเก่งไรกเข้าอินเตอร์มาเียเพอเามาเรียนคีบอนาดิทั้งเจ้ายังไ้ลูกจะเหี้ยมาหาคอยโลดอยู่สงคอร์ดนี่ได้องคอร์ดก็ใชางนไก่ก็กานชองอรันไก่กัวเลยันไก่กัว เขาทำานักมากตั้งเาังหัน้มีกี่ปอดทางลูกทราขอวามอประมามงมาแบ่งมาพึ่งศพพีหนอง

งานอยู่ว่าผัดขาุนอดทำซุปจะจีดินไปเยื่นต้องว่อื้ไ่ได้สิทธว่าเหรอมาอยู่ช่องคลอะเลมาได้เลนะมาได้โอ้ยอะไรยังอยู่ออไ่ก็จะขึ้นไย่น้อแล้วบ nhưng con người là một lần này này xong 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 ขเลือก่มาทำงานซีดนิติเดย์รบาร์บอทวันเงินสนับรลีแขวารกิ่งซึ่งมีลูกอองน14คนเงินที่มิทุกเดัจรุบัน์บานทำสว่างดูวันรัิคส14คน Asy, icism, สิบส,ส doorway, ิ remember, ่ดีปัจจุบันปัจจุบันอมุวันสามท่านสภาีดีปัจจุบันปัจจุบันอุวัสีท่านสภาีดีปัจจุบันปัจจุบันอตัว้านห้าท่านสภีดีวบับัอมตั้าก่สดปัจจุบันปัจจุบันอมตัวนเจ็ด ให้ท hey, ุนนละการต่อเนุนพยัชนะเนาะเจ้าสวัสดีทุกทนเนาะก็อุ่ขอดอานนั่นอ๋อลมนาแดมันับเ อาจารย์ที่ิบานอนุสสานอาจารย์และกาบ,บรุษสเรีพี่น้องที่หักเพื่นในคหักขององคุสกิเจ้าทุกท่านที่ได้มารวมกันในวันนี้ซึ่งเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าที่จงถายพระเรือนี้ทุกพ,พ,พ่อกันดังนั้นอโอกาสนี้พวกเขาขาดร่ได้ที่จไดการสรรเสริญนมันสก,การบวง ทงวดวงเท้าจะได้คบความสาวโซมิสีตะตามรงให้ฮาด้ร่สารเสืออกสัญญาเนาะเาจะได้กบกันอธิษฐานก่อนเนาะูอธิษฐานก็นเลยแบบยนเซนในทังอาจารย์อนุสาจารย์นิพพานเป็นอกิษฐานก่อนเนาะสร็นอกกนีองค์พระบิดาผู้เป็นญาติสสพระทุเจ้าองค์เดียวเทียงแท้ วันนี้มกุกน้อยยังได้นำเอาห่างาายของมในเ,เลิศมาทิ่ให้วิญญ,ญาณมาสูส่สสารในมันถึงจุดที่หมายแล้วของพระเจ้าทรงในอวยพรแก่ญาติพีน่น้องบรรดาตรสหายเเพื่อนที่หักที่ได้ให้เกียรติได้มาสรงสก,การในวันนี้ก็ขออวยพรของพระเจ้าและสันติสุขการุ่มค้องแก่พระเจ้าทุกทึงบรรดาพิเศษก็สำหรับการจะตั้ง อำนาจการปกครองเบาลงลนั้นนุ่นใจด้วยถึงยคำของพระองค์จึงกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาน, <c oughs> นี่ขอบเจริญขอพระเจ้าทรงอวยพรทั้งอาจารย์และนักศึกษาที่ดีและมีสันตะิสุขที่มาจากพระเจ้าตระหนักถึงธรรมะคนด้วยนะดังนั้นทุกท่านจะเห็นใจกันเสนรเสนอกับเจ้าในบทที่สองในสิบห้าที่มีความสนุก จสงสัยท่านจะอยู่เย็นเป็นสุบ่หูเจ็บและบ่หูทุอยู่